Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียด สำหรับ EP นี้ลูกเด็กเยอะมากนะครับทุกคน ซึ่งบังเอียดจะซึ่งอีกแล้วนะครับทุกคน เห็นไหมว่าอเมริกา กัปตันอเมริกาทุกคน <laughs> แล้วก็ตัวนี้ครับผมวันนี้เราจะมาทดลองตัวนี้กัน ว่าวควายของบังหมาด ซึ่งมันอาจจะเป็นหัวแล้ว <laughs> ไม่รู้หัวหรือว่าควายนะครับ แต่ว่ามันหล่อมาก มีตาด้วย มีโหนก มีใบหู มีจมูก มีเขา แล้วก็มีเราแล้วก็มีเธอ เฮ้ยแจ๋ว
ไม่
เดี๋ยววันนี้คือ
บังเอียดเราเด้อบายบายก่อนบังเอียดจะมา
ดูจากทรงแล้วนะทุกคน โอ้โห ทุกคนได้ยินไหม
ได้ยิน
ทุกคนได้ยินไหม เสียงอะไร
เสียงแอ
ทิ้งเลยบังเอียดทิ้งว่าวก่อน บังเอียดมีอะไรเด็ดๆให้น้องๆดู
โอ้ย
โอ้ดังดีอ่ะนะเนาะ โอเครีวิวแอ่งก่อนรีวิวแอ่งก่อน
โอเคครับ
นี่คือธนูเหนื่อยแล้วใช่ไหม
ไงครับ
<laughs> นี่คือธนู
ธนู
อีสานใช่ไหมลูกพี่
ใช่ครับ
ทำจาก
ทำจาก หวายครับ
วัตถุดิบหวายของแท้นะทุกคนซึ่ง บาทครับทุกคน
บางกิ๊บ
มันไม่แพงครับบาทเดียวครับ โอ้โหหวายบังเขาสุดยอดมากครับเราแบบ หวายอะไรบังนี่
หวายมันเรียกหวายนะหวายลิง หวายลิงหวายอะไรไม่รู้
หวายมังกี้
เออมังกี้
หวายมังกี้ทุกคนซึ่งดู บังเขาบอกผมว่า ธนูอีสานอ่ะมันมีสูตร
ดูดู ดู มันอยู่ตรงนี้
นี่ทุกคน
กับตรงนี้
กับตรงนี้กับเฮี้ยงและกับตรงนี้
ใช่
เพราะว่าบังเอียดลองทำแล้วที่จะให้น้องๆดูมันไม่ดังนะทุกคน
มันไม่ดังแล้วก็สายข้างในนี้ทั้งหมด3เส้นเส้นเล็กมาก
ซึ่ง อ๋อมันต้องแบบนี้เรา
ครับแล้วก็ต้องทำเคราธนูแบบนี้
มันต้องมีเคราด้วย
ใช่
ถ้าไม่งั้น
มันไม่หมุน
มันไม่หมุนพอมันไม่หมุนมันก็
ไม่ดัง
ไม่ดังครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเทสกันอีกครั้งหนึ่งไปออกมาหยับออกไปลูกเล็กออกลูกเด็ก
หัวเด็ก
เรามาฟังเสียงกันทุกคน
ได้จัดไป เราจะให้ทันที
เก็บได้ด้วย
เราจะได้ทันที
ดู แต่อย่างนั้นนะ
ครับเดี๋ยวร้อน
วันโก้โอ้
ติดเด็กๆติด
อย่าเช้าเช้ามึงอย่าเช้า
ลัมโบกินี่เริ่มนะครับ
เช็คบอลหน่อยดิ
โอ้โหสุดยอดเลยบังหมาด
บังดิบัง
โอเคทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วไม่ใช่ใช่ไหมครับทุกคนว่าเมื่อกี้บังเอียดพาน้องๆไปลอง ธนูอีสานซึ่งบังหมาดทำมาจากหวายลิง คือแบบน้องๆอาจจะไม่รู้จักหวายมังกี้อ่ะภาษาภาคใต้คือหวายลิงนะครับทุกคนซึ่ง ลูกมันเอามาทำอะไรได้มั้ง
ลูกมันเอามากินได้
แล้วก็เอาเส้นมันเราเอาไปทำกรงนกได้ไหม
ได้ครับได้
เห็นแล้วไหมทุกคนได้หมดถ้าสดชื่นเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราบนตัวนี้ขึ้นไหม
ไป
ไป
ดูดี
มือบนคนหนึ่งครับ
เลย
โอ้เดี๋ยวมือบนมานี่ก่อนมือบน ทุกคน โฟกัสดีๆมึงอยากได้ดูอะไรทรงผมหล่อจัดครับทุกคนมือบน
ดูก่อน <laughs>
โอ้โห แจ๋วเลยครับผม คือบางหมาดนี่มือวิ่งอยู่แล้วทุกคนวิ่งราวครับทุยไม่ใช่ครับทุกคน
ครับ วันนี้ผมก็จะลองเทสดูนะครับ
test ดู
แต่ผมเห็นแล้วว่าพวงมาลัยดูพวงมาลัยดู
พวงมาลัยด้วย
หัว ย้ายมันเอียง
ใช่ใช่
ทำหัวให้ตรงหัวพวงมาลัยตรงเลยบิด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 ได้บิดได้
บิดได้บิดได้
บิดได้
เล็กเล็กลูกเด็กเล็กลูกเด็กลูกเด็กเยอะจัด
เฮ้ย เด็ก ครับวันนี้เราจะมาลองกันแล้วนะครับว่าควาย
เนี่ยเราเอาขอดเบ็ดมาด้วย
เอากระเป๋ามาด้วย
อ้าว
ลูกเด็กเล็กลูกเด็ก
ตอนนั้นสามารถเล่นกับแบทเล่นมันวะก็มาเก็ตวะไอ้บ้านนี่แล้ว
โอเคครับ มาลองกันเลยเราต้องสายยาวๆเลยนะเพราะนี่มันไม่มีลมนะ
ใช่แล้ว
มันไม่มีลมแล้วก็มันก็ไม่ค่อยขึ้นนะบางจะวิ่งให้ดูแป๊บเดียวนะ
ครับ
เดี๋ยวบางจะไปลม
<laughs>
เอานับ1 2 3นะ โอเค
โอ้โห โอ้โหทุ่งดีมากครับทุกคนว่าวควาย เอาแล้วมันลงมาทำไมเอาแล้วมันลงมาทำไมครับทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่มันเหนื่อยมันเหนื่อย
ลงมาเยี่ยว
โอ้แต่ว่า บังเอียดชอบมันตรงที่มันลงมาแบบไม่มีแผลครับทุกคน
เดี๋ยวเราติดให้ก่อน
ซึ่งมันไม่ใช่เองครับเมื่อกี้เราแค่เทสดูเฉยๆ ไอ้นี้สุดยอดมากครับหัวธงนี่คือปรับได้ครับทุกคนนี่ มันปรับได้ ซึ่งวันนี้ลูกเด็กเยอะมาก เดี๋ยวบังเอียดให้ดูธนูอันนี้ครับทุกคน ซึ่งดังดีมาก เอาลูกพี่ตาย ตายมาถือไว้นั่นแหละเห็นไหม
เห็น
ทุกคนฟังให้ดีนะ เอาจริงเอาจริงไม่เล่นไม่เล่น พอทิ้งเลยทุกคนทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ไอ้บ้า ตีอัน
พี่จะให้ดูความพิเศษของว่าวตัวนี้ครับทุกคน ซึ่งมัน
โดก
โดกสองชั้นทุกคนเห็นไหมกระโดกกลางมันสองชั้น เพราะว่ามันเป็นสองชั้นมันก็เลยสองชั้น <laughs> ไม่ต้องคิดมาก
เป็นอาคารสองชั้น
ใช่แล้วก็ธนูมันก็สี่ชั้นซึ่งมันอาจจะไม่ดังเพราะว่าไอ้นั้นมันมาทับไว้
เพราะว่าพวงมาลัยปิดอยู่
ใช่แต่เราแค่ใส่ให้มันหนักหัวเฉยๆนะทุกคน
โอเค
เราอย่าไปดูหรีมันเรื่องนั้นเราเอาเรื่องอื่นดีกว่า
เราลองดูก่อน
ไม่
ลองดูน้ำหนัก
ออกเด็กๆเขา test ก่อนเขา test ก่อนว่ามันหนักหัวอะไรยังทุกคนออกก่อนเด็กๆโอ้โหให้ตายสิพระเจ้า
เด็กมาแล้ว
โอ้โหเด็กๆเหยียบตีนนะทุกคน
ขยับปะ
ไม่รู้
นี่
โอ้โหเด็กเหยียบตีนทุกคน โอเคไป โอ้โหมีว่าวมาอีกตัวทุกคนซึ่งมันอยู่ตรงนู้น
ลูกเด็กใหม่นะ
ลูกเด็กใหม่ลูกเด็กใหม่ กำลังสอยอยู่ ตอนนี้มือวิ่งเราไปตรงนู้นแล้วทุกคน ซึ่งเซียนว่าวบังหมาดนะครับไปเก็บขอด แล้วก็มือบนของเราก็คือ บังอาฟิบ หน้าผมทรงหน้าม้านะครับทุกคน บังอาฟิบก็เตรียมพร้อมแล้วซึ่งตอนนี้ มือวิ่งพร้อมยังครับ ยังครับ และเช็คก่อน บังอาฟิบพร้อมไหมตั้งหลักให้ดีบังอาฟิบ เดี๋ยวบังอาฟิบโยนไม่เข้าจังหวะครับบังเอียดทำการเอง
หนักหัวโอ้โนโอ้โน
เอาไม่ บังอาฟิบต้องโยนให้เข้าจังหวะกับบังหมัด
มันหนักหัว
ไปใหม่เดี๋ยวแต่งแง่งก่อนบังอาฟิบแต่งแง่งก่อน
เขาวิ่งแล้วเราไม่ไป เป็นอีหยัง
โอเคจังหวะโยนให้ดีนะบังอาฟิบนะไป เอาไหมลูกเด็กเอาลูกเด็กปล่อยเชือกลูกเด็ก เอาตรงนั้นแหละบังอาฟิบยืนตรงนั้นแหละบังหมัดดึงไปบังหมัดดึงไป
ย่อนเลย
อ่า
รู้สึกว่าตอนนี้ 3 2 1 go
ขึ้นไปแล้วครับทุกคน
แล้วเสียงแอร์ไปไหนครับ
ไม่มีแอ่งครับเพราะไม่มีลมครับทุกคน จังหวะนี้ คนวิ่งนี่ขยันมากเพราะว่าลมไม่มีสักนิดหนึ่งตอนนี้วิ่งทั่วท้องแล้ว วิ่งทั่วท้องแล้ว แล้วก็จะเป็นลมแล้ว จะเป็นลมแล้วครับทุกคน โอ้โหลงนิ่มลงนิ่ม ลงอย่างนิ่มโอ้โห ลงนิ่มมากครับทุกคน โอเคเป็นไงบ้างครับบังหมาดตัวนี้
ได้เหงื่อครับ
ได้เงื่อ
ได้ไงดิ
แต่ว่าตัวนี้มันทำมาเมื่อไหร่ครับ
ตัวนี้ทำไว้ก็ยังไม่นานนะเพิ่งทำแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้วาง
อ๋อ
ทำจนสีซีดมาแล้ว
เพราะว่าเราจับอยู่ตลอดเวลาเราไม่ได้วาง
ใช่
มันก็เลย
เราไม่ค่อยได้ว่าว
<laughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ไม่ยาวนะ เพราะว่าถ้ามันยาวมันก็ไม่สั้นนะครับทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าชอบให้กด ทุกคน ทุกคนพร้อม ถ้าชอบให้กด
แชร์
ถ้าใช่กด
แชร์
ถ้าคุณอยากแลให้กดซับ
สไครบ์
แล้วโชว์อยู่ไปไม่วันนี้นะทุกคนสวัสดีครับ